สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดูว่า Windows ที่เราลงเป็น Windows 32 บิตหรือว่า 64 บิตนะครับสำหรับ Windows 10 นะครับให้เพื่อนๆไปที่เครื่องหมายรูป Windows ตรงนี้นะครับคลิกไป 1 ทีนะครับจากนั้นคลิกตรงรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับคลิกไป 1 ทีนะครับแล้วก็เลือกตรง System About เราสามารถดูได้ที่ System Type นะครับว่าเป็น 64 บิตหรือว่า 32 บิตของผมเป็น 64 บิตนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆเปิด This PC ขึ้นมานะครับหรือว่าเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา กด Windows แล้วก็ E นะครับหลังจากกดมาแล้วนะครับมันก็จะขึ้นมาที่หน้านี้นะครับคำว่า This PC นะครับหรือถ้าเป็น Windows เวอร์ชันอื่นๆนะครับมันก็จะเป็น My Computer อะไรก็แล้วแต่นะครับให้คลิกขวาตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกคำว่า Property นะครับมันก็จะเด้งมาที่หน้านี้เหมือนกันเราสามารถดูได้ที่ตรงนี้เลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ